สิ่งที่เราควรรู้ก่อนใช้งานฟังก์ชัน Margin ใน Binance มีอะไรบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟนะครับจากเพจลองลงทุนครับ คลิปนี้ครับเราจะมาคุยกันในหัวข้อของ Margin นะครับว่ามันคืออะไรนะครับแล้วมันมีวิธีการใช้งานยังไงใน Exchange ของ Binance นะครับตอนนี้ในคลาสที่แล้วหรือว่าในคลิปที่แล้วเนี่ยที่เราเรียนกันไปเนี่ยก็คือเกี่ยวกับเรื่อง Spot แล้วก็ Future ไปแล้วเนาะการใช้งานของมันความหมายของ Spot เนี่ยถ้าผมเปรียบเทียบให้เพื่อนๆเห็นง่ายๆเลยก็คือเหมือนเราเข้าไปซื้อแก้วใบหนึ่งเราก็จะได้แก้วมา1ใบถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดสมมุติในตลาด future เนี่ยเราไปซื้อสัญญานะครับสัญญา future มันคืออนาคตเนาะสัญญาที่เราคาดการณ์ว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงนะครับใน future เนี่ยเราสามารถเล่นได้2ข้างนะครับในฝั่ง future เนี่ยถ้ามันเป็นไปตามที่เราคาดการณ์ไว้เนี่ยเราก็จะได้เงินถูกไหมครับถ้ามันขึ้นตามที่เราคิดมันลงตามที่เราคิดเนี่ยเราก็จะได้เงินแต่ถ้ามันไม่เป็นเนี่ยเงินตรงนั้นเนี่ยเราก็จะสูญเสียไปสูญหายไปนะครับโดยที่ไม่ได้อะไรกลับมาเลยแต่ในฝั่งของ spot เนี่ยเรายังได้แก้ว1ใบนะครับที่เราซื้อไปแล้วกลับมาสามารถเอาไปใช้งานได้เอาไปใช้นู่นใช้นี่ได้ถึงมูลค่ามันจะลดลงก็เหอะแต่วันนี้เราจะมาเรียนกันในฝั่งของ Margin นะครับว่า Margin มันคืออะไรนะครับ Margin เนี่ยคือวิธีการที่เราจะไปกู้เงินนะครับกู้เงินโดยที่เอาเงินของเราส่วนหนึ่งเนี่ยไปวางไว้นะครับแล้วก็สามารถใช้เงินได้มากกว่าเดิมในการซื้อที่ซื้อเนี่ยคือซื้อในตลาด spot คือซื้อเหรียญจริงๆหรือว่าซื้อแก้วน้ำจริงๆนะครับที่เราได้คราวนี้มันมีวิธีการใช้งานยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในแอปพลิเคชันดีกว่าครับแล้วถ้าเพื่อนๆเปิดหน้าแอปพลิเคชันของ Binance ขึ้นมานะครับก่อนที่เราจะใช้งานในฟังก์ชันของ Margin นะครับเราจะต้องทำการโอนเงินเข้าไปในตัว Margin Wallet ก่อนนะครับคราวนี้เราเข้าไปที่กระเป๋าเงินด้านล่างแล้วก็มันจะมีหัวข้อของ Margin ด้านบนอยู่ก็กดเข้าไปดูตอนนี้ยอดเงินของผมในกระเป๋าเงิน Margin เนี่ยตอนนี้มีอยู่0ดอลลาร์ผมต้องทำการโอนเงินจาก Spot ไปที่ Margin ก่อนข้างล่างมันจะมีปุ่มให้เรากดก็คือมียืมมีชำระคืนมีโอนนะครับเราก็กดเข้าไปที่โอนก่อนพอเรากดเข้าไปที่โอนเนี่ยมันจะมีการเลือกให้อยู่แล้วว่า Spot มาที่ Cross Margin เนี่ยเราจะเลือกเหรียญอะไรเราก็เลือกเข้าไปเป็นเลยเป็น USDT เพราะว่าผมมี USDT อยู่สำรองไว้อยู่ก็โอนเข้ามา 8.26 ดอลลาร์นะครับพอกดโอนเนี่ยเงินก็จะเข้ามาในตัว wallet ของ Margin ละแต่คราวนี้ด้านบนเนี่ยมันจะมีคำว่า Cross กับ Isolate ให้เพื่อนเห็นอยู่นะครับ Cross กับ Isolate มีความแตกต่างกันตรงที่ว่า Cross เนี่ยจะสามารถคูณได้น้อยกว่าก็คือสามารถยืมได้น้อยกว่าแล้วก็ยืมได้เหรียญที่มีค่อนข้างแบบหลากหลายกว่านะครับ Isolate เนี่ยมันจะยืมได้เยอะกว่า ลองเข้าไปดูแล้วแต่ละเหรียญเนี่ยการยืมเนี่ยไม่เท่ากันเลยแต่ละเหรียญก็คือบางเหรียญเนี่ย 10x บางเหรียญ 5x นะครับบางเหรียญ 3x อะไรเงี้ยขึ้นอยู่กับความผันผวนของตลาดในช่วงนั้นนะครับในแต่ละเหรียญด้วยแต่วันนี้เราจะมาคุยกันถึงฝั่งของ cross ก่อนนะครับซึ่ง cross เนี่ยเราสามารถยืมได้แค่ 3x นะครับในการที่จะเข้าไปเทรดขยับมาด้านล่างนะครับก็จะมีคำว่า P&L ใน7วันนี่คือเราสามารถดูประวัติการเสียเงินได้เงินนะครับกำไรขาดทุนนะครับในระยะเวลา7วันได้แล้วก็กำหนดระยะเวลาของวันได้อีกด้วยนี่เดี๋ยวมาเปิดให้ดูอีกทีนึงนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้ใช้งานตัว Margin เลยขยับมาด้านล่างก็จะมีคำว่าหนี้ทั้งหมดนะครับตอนนี้เรายังไม่ได้ยืมเลยก็ยังไม่มีหนี้เกิดขึ้นนะครับด้านขวาก็จะมีคำว่าต้นทุนของบัญชีตอนนี้เรามีอยู่ 8.26 ดอลลาร์ขยับมาด้านล่างจะมีคำว่ายืมชำระแล้วก็โอนเดี๋ยวเราจะมาลองยืมกัน โดยที่ใช้ USDT เนี่ยในการยืมแล้วกดไปที่ยืมเลยพอกดไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีรายละเอียดของเหรียญให้เราเห็นว่าเราสามารถเลือกเหรียญได้ว่าเราจะเลือกเหรียญอะไร ซึ่งเหรียญมีเยอะมากเลย เราก็ต้องไปดูว่าเราต้องการที่จะใช้ USDT เนี่ยในการยืมเหรียญเหรียญไหนมา แต่ตอนนี้สมมติผมยืม BTC แล้วกันเนาะคร่าวๆง่ายๆเลยนะครับ เป็นเหรียญ basic เขาก็จะมีบอกว่าอัตราดอกเบี้ยรายชั่วโมงเลยนะที่เขาคิดอะก็คือ 0.00208% ข้างล่างก็จะมีคำว่ายืมตรงนี้มันยังเป็นศูนย์อยู่เพราะว่าเรายังไม่ได้มีการยืมเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็จำนวนสูงสุดที่เราสามารถยืมได้ ตรงนี้ถ้าเกิดเงิน 8 ดอลลาร์เมื่อกี้นะครับเราสามารถยืม Bitcoin หรือ BTC ได้ 0.00036 นะครับ ตรงเนี้ยถ้าเรากดสูงสุดไปเลยแล้วก็ยืมได้ทั้งหมด คราวนี้มันจะมีอัตราดอกเบี้ยและวงเงินให้เราเข้าไปดูด้วย ลองกดเข้าไปดูดู ตรงนี้เป็นข้อมูลที่ค่อนข้างสำคัญเลยนะครับสำหรับการใช้งานตัว Margin นะครับว่าแต่ละระดับของ VIP เนี่ยเราสามารถยืมได้มากยืมได้น้อยขนาดไหน อย่าง Bitcoin เนี่ยถ้าเราเป็น VIP 0 ซึ่งตรงนี้ผมเป็น VIP 0 อยู่ ผมก็สามารถยืมเข้าออกโอนได้นะครับปกติก็มีการติ๊กถูกให้เห็นคือเป็นเหรียญ standard ที่สามารถใช้ได้นะครับระดับ VIP 0 เนี่ยเขาจะคิดดอกเบี้ยรายวันคือเท่าไหร่ คือมันจะเอาตัวเลขนั้นน่ะที่เราเห็นตอนแรกเนี่ยไปคูณกับ 24 ชั่วโมงนะครับ ก็จะเป็น 0.05% นะครับ ถ้าเป็นต่อปีเนี่ยเขาคิดอยู่ประมาณ 18.25%ระดับของคุณก็คือ VIP 0 ใช่ไหมขีดจำกัดในการยืมคือ 60 BTC เลย 60 BTC ที่เราสามารถยืมได้มากที่สุดนะครับ ก็คือค่อนข้างเยอะนะถ้าเรามีเงินประกันที่มาวางได้ เราสามารถยืมได้ 60 BTC เลย อันนี้เป็นลักษณะของตัว level VIP ก็ในแต่ละเหรียญเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าเปอร์เซ็นต์ในการยืมเนี่ยไม่เท่ากันเลยดอกเบี้ยไม่เท่ากันนะครับ ก็ลองเข้าไปไล่ดูว่าถ้าเรากู้เป็นเหรียญไหนยืมเป็นเหรียญไหนเนี่ยมันเหมาะดอกเบี้ยมันถูกนะครับแล้วก็เข้าไปกู้เป็นเหรียญนั้นก่อนแล้วก็เข้าไปเทรดอีกทีหนึ่งสมมุติเราได้กู้ BTC มาแล้วใช่ไหมแล้วเราจะเอา BTC เนี่ยไปใช้ในการเทรดนะครับเราก็ต้องไปดูว่าคู่ Margin ที่เขาสามารถใช้ได้เนี่ยมีอะไรบ้าง ด้านล่างเนี่ยมันจะมีคำว่าคู่ Margin เขียนอยู่ใช่ไหมครับเราก็คลิกเข้าไปดู เนี่ย BTC จะมีเยอะมาก เพราะว่ามันเป็นเหรียญที่เป็น standard เหรียญที่คนใช้เยอะใช่ไหมครับ ก็จะมี BNB เทียบกับ BTC มี TRX เทียบกับ BTC XRP เทียบกับ BTC ETH เทียบกับ BTC พวกนี้คือเราสามารถใช้ BTC ในการเทรดได้หมดเลย ในเงินที่เรากู้ไป ด้านบนนะครับมันจะมีคำว่าดอกเบี้ยการกู้ยืมและขีดจำกัดอยู่นะครับ เราก็เข้าไปดูของฝั่งที่เป็น cost margin นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกเหมือนเมื่อกี้เลยที่เราดูในหน้าก่อนหน้า ก็มีทั้งเปอร์เซ็นต์มีทั้งจำนวนวันหรือว่าจำนวน limit ที่สามารถยืมได้มากที่สุดนะครับผมแล้วก็มันจะมีฝั่งที่เป็น isolate ด้วย isolate เนี่ยมันจะแยกเป็นแต่ละตัวเนาะว่าแต่ละตัวเนี่ยมี cost ที่เขาสามารถให้เรายืมได้เท่าไหร่ บางอันคูณ 5x บางอันคูณ 10 อะไรเงี้ย ก็ลองมาไล่ดูกันได้ คราวนี้เรากลับไปที่หน้ายืมจริงๆอีกทีนึงนะครับ แล้วเราก็จะมาลองยืมกันละ เราใช้ตัว USDT เนี่ยยืม Bitcoin นะครับ ก็กดได้เลยยืนยัน อนุมัติการยืมเรียบร้อยแล้ว อัปเดตในยอดบัญชีในนั้นนะครับ เงินมันจะไปอยู่ตรงไหน เงินมันจะอยู่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมลองดูว่ามันคือ Bitcoin มันอยู่ตรงไหน เราอาจจะต้องเลื่อนไปเยอะเลย แล้วกดแสดงเฉพาะหนี้ได้ไหมอ่ะโอเค พอกดแสดงเฉพาะหนี้เนี่ยมันขึ้นมาละ ว่าเราเนี่ยได้มีการยืมตัว Bitcoin ไปนะครับ 0.000036 เหรียญนะครับ อันนี้คือเป็นเหรียญที่เรายืมมาโดยใช้ leverage ที่เขาให้มาคือ 3x นะครับ ก็คือเอาดอลลาร์เนี่ยไปค้ำไว้ แล้วก็ยืมตัว Bitcoin มา คราวนี้พอเรายืมเสร็จปุ๊บ เราก็สามารถนำไปใช้ในการเทรดได้ละ แต่วันนี้ผมจะพูดในส่วนของกระเป๋าที่เป็น wallet อย่างเดียว wallet ของตัว margin อย่างเดียว คราวนี้ถ้าเกิดเราต้องการจะคืนล่ะ เรายืมเสร็จละนะครับ แล้วเราต้องการจะคืนเป็น stable coin เหมือนเดิม เราทำยังไง เรากดที่ชำระคืนด้านบน แล้วก็ Bitcoin ที่เรายืมมาอยู่เนี่ย เราก็กดสูงสุดไปเลย ตรงเนี้ยก็จะเขียนว่าเรายืมมาเท่านี้นะครับ ยืมมาที่ 0.0036 เนาะ แล้วเราจะคืนที่เท่าไหร่ เราสามารถปรับจำนวนที่จะคืนได้ว่าเราจะคืนน้อยคืนมาก หรือว่าคืนทั้งหมดเลยนะครับ ก็สามารถปรับได้ นี่ทั้งหมดที่เราคืนก็คือกดคืนได้เลย กดยืนยัน การชำระคืนเกิดขึ้นละ ตัวเหรียญของเราที่อยู่ในส่วนของที่เป็นหนี้เนี่ยก็จะหายไป ตัว Bitcoin ไปที่หายไปละ แล้วเรากดติ๊กออกเนี่ย ตัว stable coin ของเราก็ที่จริง stable coin เนี่ยมันอยู่เหมือนเดิมนะ แล้วมันก็ทำการยืม BTC มาด้วยนะครับ ซึ่งมันจะคล้ายกับเรื่องการที่เราเอารถไปค้ำอะไรเงี้ย รถไปค้ำแล้วเราก็สามารถเอารถยังรถเนี่ยมาขับได้นะครับ ก็จะ feeling คล้ายๆกันลักษณะคล้ายๆกันนะครับในฝั่งของ Margin ตรงนี้ และนี่นะครับก็เป็นเนื้อหาของ Margin ที่เพื่อนจะต้องรู้ก่อนนะว่าเราจะต้องเอาเงินโอนเข้าไปนะครับผมใน wallet ของเรา แล้วก็ทำการกู้เงินยืมเงินมาก่อนนะครับก่อนที่จะนำไปเทรดนะครับในคลิปหน้าเนี่ยผมจะเอาเงินที่เรากู้มาเนี่ยไปเทรดจริงๆนะครับผมว่ามันจะมีหน้าตายังไง แล้วก็มีวิธีการใช้งานยังไง ก็อย่าลืมดูกันแล้วกันนะครับแล้วถ้าใครที่มีคำถามนะครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาสอบถามใน YouTube ของlonglongthun ก็ได้นะครับหรือว่าในเพจของlonglongthun ก็ได้เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอบคำถามให้นะครับแล้วถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์ของเราที่เรารวบรวมข้อมูลมาให้ในฝั่งคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ traditional finance นะครับก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆนะฮะแล้ววันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ